แฮกเกมผี วันนี้เราก็จะมาเล่นแบบดอ โอ้
โอ้
นี่มันไม่ใช่เกมผีนี่นา
นี่
แต่เรารู้สึกว่ามันดูเหมือนจริงขึ้นนะ
เราว่า
เนี่ยดูท่าเดินเราดิ
ก็อันนี้มากขึ้นนะเนี่ย
เหมือนเรามี Robux อะ
โอเคเปิดแล้ว โอเค อยู่ไหนวะ
ไอ้พี่
อยู่ไหน
อยู่นี่
โอเค
เชี่ย
เคลียร์เลยวะน่ากลัวจัง
อยู่ด้วยกันตลอดนะพี่กูอยากไปไหนอะ
เรากลัว
กูก็กลัว
มัน
จะหากุญแจก่อน
หา
มันไม่ต้องใช้กุญแจหรอกมั้งเปิดนี่ไงมันต้องใช้กุญแจ หากุญแจนะ
แหม กระโดดยังไงวะ นี่อะไรอ่ะ
มันยากจะย่องอ่ะ
เอ้ยนี่อะไร
กดได้ด้วยอ่ะ
แต่ว่าต้องหากุญแจไม่ใช่มากดกระดิ่ง ยากจังเลยวะ
อ๋อรู้แล้วเข้าตรงนี้เข้ายังไง
ทำไงวะ
ย่อง
ต้อง เจ็บ นี่เจอแล้ว
โอเคเอาไปเปิดเลยเอาไปเปิดเลยตรงนั้นน่ะ ย่อง
ต้องย่องก่อน อ่ะโอเค
กูน่ากลัวเนาะโอเคได้เปิดเลย
เปิ
เปิดดิ
ดสิ
เลย ถ้าดูก็สมุนจริงนะ สมุน
<laughs> เขาบอก
โอเคอันนี้ไม่ต้องใช้กุญแจไปเลย เฮ้ย
เอ๊ะ
กูไม่เข้าดีกว่ากูไม่เข้าดีกว่ากูไป
รอด้วย ปิดไงวะมันไม่มีที่ปิด
อันนี้ไงถ้าไฟเปิดก็คือดีคือไฟเปิดมันจะไม่ค่อยมีตัวอะไรมาเท่าไหร่หัวกูกลัวหัวใจวายเนี่ย เปิดไฟระวังด้วยอ่ะห้องนี้มืดเราต้องออกมาก่อนออกมาก่อนห้ามเข้าไปห้ามเข้าไปห้องมืดห้ามเข้าไปแล้วพี่จำไว้ห้องมืดห้ามเข้าไป
ใช่ห้องมืด
คือมันจะมีสัตว์ประหลาดตัวบ้าอะไรก็ไม่รู้ออกมา
ตัวขี้มั้ง
ไปนำหน้าเลย
ไม่เอา
ไปนำหน้า
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
นำหน้า
ไม่เอาไม่เอา
ไอ้พี่ไม่ต้องใช้เท้าดิมึงนำนำหน้า
ไม่เอา ไม่เอา
เอานำหน้า
เบาไป
นำหน้านำหน้า
ไปสิ
นั่นแหละถ้ามึงนำหน้ากูให้ขนม
โอเคเราไม่กิน ไปสิ
นะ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 ไอ้พี่
ไปสิ
กูกลัวไม่เอา
เดี๋ยว ไปสิวะ
กูไปก็ได้วะเสี่ยงตายอย่า ไปไม่รอใครด้วยแล้วกูไม่รอมึงด้วย ไปคนเดียว ตู้แอบไว้ก่อนตู้
โอ๊ย
ถ้าเรามีตู้เราต้องแอบ
เปิดแอบก่อน
มันจะมีตัวบ้าอะไร
ขี้มั้ง แอบไว้ก่อน
แอบไว้ก่อนเนาะแอบไว้ก่อน
เดี๋ยวเผื่อ
ฉันรู้สึกว่าจอฉันเริ่มแปลกๆรู้สึกว่าจอฉันเริ่มแปลกๆจอกูเริ่มแปลกๆจอกูเริ่มแปลกๆ
แปลก
โอ้
ๆหาพ่อ
โอ้
โอ๊ย
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเลย
มันประตูนี้มันอันนี้ทรยศ
คือว่ามันเป็นอย่างนี้ไง โอ้มันต้องใช้กุญแจอะ กูรู้สึกว่ากูได้ยินเสียง กูไม่ตายแล้ว
รีบวิ่งดีกว่าไม่อยู่แล้วจ้า
รอด้วย
เร็วสิเร็ว
กูนั่นนะกูจริง
เดี๋ยวเราจะกรีดออกก่อน
นาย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 นำหน้าหน่อย
ไม่เอา ไม่เอาอีกแล้ว
นี่มึงไม่ยอมนำหน้า
เราเลื่อนรถเลยเนี่ย
นะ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 ขอร้องแล้วขอร้องแล้วขอร้อง
เราไม่ง้อหรอกเราไม่ง้อ
นะ
เราไม่ง้อ
นะกูขอร้องขอร้องกูกลัว
เราไม่ง้อหรอก เราขี้เกียจง้อ
นะ กูกลัว
นายไม่เห็นน่ากลัวเลยแค่ไปผ่านหลายด่านเลย
มึงก็นำหน้าไว้สิถ้ามึงไม่กลัว
ความจริงเราก็กลัวแหละ
นะ
มันก็
มันจะติดอยู่ที่ตรงนี้นี่แหละไปชุบไหมล่ะไปยูชิ
โอเค
ยังยิงยุงปะกระปุ่งยิงจุ
ยิงอยู่
นายต้องไป เอาเลยปิงเดินนำหน้าไปเลย ไอ้ปิงทางนี้
ทางไหนวะ
ทางไหนว่ากูจำไม่ได้
เว้ย เฮ้ย
ทางนี้ทางนี้
เฮ้ย
ไหนไหนไหนไปดิ
อย่าเราไปอยู่ ตามมาสิเว้ย
เขาบอกว่าถ้าหากว่าแยกอยู่จากกันจะมีผีมาทำให้ผีจะทำให้เลือดลดแล้วก็ จะทำให้มาอยู่ ด้วยกันเหมือนเดิมแต่ว่าจะทำให้เลือดลดเฉยๆตามมา ไอ้ปิงนำหน้าดิ
เอ้ย
ไอ้
จะบ้าเหรอเราก็กลัวผีออกอะ กลัวก็กลัวดูอย่างเช่น ก็จะเข้าหาพ่อ
กลัวไงกลัว
เริ่มมีเสียง ไปดีกว่า
ปิดตาแล้ว
มันไม่มันความฝันมันคือความฝัน
ยังไงมันเป็นความฝัน นี่ห้องอะไรอ่ะ ตู้
อยู่ไหนวะ อยู่ไหน
ให้ออกไปไกลๆจากเราก่อนเดี๋ยวมันจะมีผีมาทำให้เราอยู่ด้วยกัน โดนผีไปเรา
ไม่เอาเรากลัว
ไม่ใช่นายจะไม่โดนแต่เราจะโดนนายหนีออกมา นายจะไม่โดนแต่เราจะโดนนายไปไกลๆเลยเดี๋ยวเราจะทำการ
ไกลที่สุดที่พอจะทำได้ใช่ไหม
นี่เราเจอกุญแจห้อง004
ตอนนี้ฝนมันตก
อ๋อมันเป็นเสียงฝนนี่เอง ก็นึกว่าเสียงอะไร
ว่าอยู่มันมี
เราเจอกุญแจห้อง004อ่ะเอาไปทำอะไร
น่าจะไปเปิดอันที่บานเมื่อกี้นะ
นี่ไง เจอห้อง004แล้ว
รีบวิ่งเข้าไปเพราะว่าเราต้องขยับเข้าไปไกลๆ
นายก็จะกลับมาอยู่แล้วแต่เลือดลดแค่นั้นเอง
แต่เลื่อนรถแค่นั้นเองแต่
คือเราต้องจับตรงนั้นเอาไว้คือลำโพง
ถ้าเกิด
ไม่งั้นกูตายไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย อ๋อนี่ไงไอ้ผีตัวนั้นแหละที่ทำให้นายกลับมาอยู่กับเราได้ไอ้ผีตัวนั้นแหละมาอยู่กับเราแล้ว
โอ้ยเรากลัวออกแม่งเลย อย่าปิดคลิปไปประมาณเท่านี้แล้วกัน
เอาล่ะทุกคน